ตั้งสามคนบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง <coughs> ฝนตกสองมื้อละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ซาซุยกะสิมาแกะกล่องของ ลูกสาวยายเงิงทางกรุงเทพเนาะหรือว่าคุณแม่ทางกรุงเทพเพิ่นฝากของมาให้หลายมื้อละพี่น้องเอ้ยมัน ฮอดสิบมื้อแล้วบ่เนาะ
เดี๋ยวแม่ไปหาก็บ่เห็นโทรหาก็บ่ติด อืมมองไปหาของ
ฮักก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย ค่ากล่อง สี่ร้อยห้าสิบบาท ค่ากล่อง
โอ้เพลง
แต่ว่าของใน
นี่แหละเขาเขาบอกขึ้นราคาอีกครับ
ของในกล่องนี่บ่ได้มีแต่ของอัน
เขาหยุด
ครอบครัวยายเงิงดอกพี่น้องมีหลายเจ้าอยู่เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันว่ามีไผแหน่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ทางกรุงเทพที่ฝาก ของมาให้เนาะมีหยังก็มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาแกะ
แม่ปวดท่า
เพิ่นว่าให้ว่าลูกสาวแม่เงิงเพิ่นว่า
อืม
จำไม่ได้เหรอคะคุณแม่
อืม
มันยังภาพของแกบ่
แกโลด
คอยนะ
อ้าว
เด็ก
ที่ขับเรียกเต็มเนาะ
เด็กมันเริ่มบึมบ้ามคน
โอ้ขาเขาซื้อเอาไว้กัน
จ้าแกขีดลงแห้งเลยตี้เห็นว่าก็ดิ
จักเดือนเราบ่ได้เปิดกล่อง
โอ้ปีหนึ่งไม่ว่าจะเรื่อง
อืม
แล้วดวงไป ใต้ไม้ม่านไฟแห้งเลย
มาจูบสะคอฮะนี่ จะใต้คนเห็นกล่องของผาซะบ่
โอ้ มีอย่างนี้ไม่จะเสือผา อย่าง
ว้าโถมีห้องผู้ใดแหน่เนาะพี่น้องอันนี้
ยึดจักของใครเนี่ย
จักเลี้ยว
อ่างกันด้วยนะ
อันนี้ของน้องแคทพี่น้อง นี่งึ้งมานั่งนะพี่กว่าจักอะดิ
อ่า
อันนี้ของน้องแคทพี่น้องเอ้ยโอ้ยยังกินข้าวเห็นนางเข้มอยู่
อ้าว
ที่คือย่างครับผม
พี่ยางว่าซะพี่ อันนี้ห้องเฮ้ยไปแปะกล่องให้แน่เอากล่องลังก็ได้กล่องหนามันคือเป็นอย่างสี่
อ๋อมีขนมมีเก๊กของนี่แล้วกูเนี่ย
หวานบวยของเจ้ากับแก้
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้
สบายดีพี่น้อง
ของเจ๊อัมราตัวนี้
ป้าโธ่ตัวนี้ของไฟว่าคุณนักแต่
คันคันโตบ่มีสื่อนะแม่เพิ่นว่าของของครอบครัวเฮา
เออ
อันนี้มีสื่อบ่พอเบิ่งดู
เอ๊บ
อันนี้
ไม่ผมมีมี
น้องน้องสาวลาตัวนี้อ้าโธ่
อ่า ตลาด
ตลาดกันนัด
น้องสาวยังกัน นี่แคบน้องสาวเนี่ย ว่าบินปลาทูหัวเนี่ยเนี่ย
ปลาหมึก
ผม
โอ้อันนี้กะ
ไม่ใช่เสียงเป็นของเฮาเพราะ
ไม่มี
โอ้สงสัย
ว่าขาด
ชื่อเลย
สิเป็นของเฮาตัวนี้
อืม
ไม่ชื่อ
อ๋อ คือบ่มีชื่อลายเลย
อันนี้ยายเงิงอันนี้
อ้าว
โอ้มีแต่
อ่า
เอายายเอาไปกินผู้เดียวเด้อทางไหนก็ดี
ยา อืม
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
เบิด
อืม
ผักปะยัง เบิ้งเบิ้งซื้อขากๆก่อนพ่อใหญ่เอ้ยจังแกะแกะ
ยา มันมีชื่อแล้วนะ
แกะไปซื้อของหมูแล้วพอแห้งแล้ว
เลาะหาอยู่
บอนี่ดิ น้องสาวลาเจอำมาลา
มึงไงนี่
สาวแคท
เพราะว่ามันมี
อันนี้น้องแคทอันนี้พ่อเอ้ยนี่
มีหามีประมาณสี่เจ้าเนาะอยู่ในนี้
สี่สี่เท่านะ
อันนี้
แม่
อันนี้เจ๊ซ้ายตัวนี้
อืม
ตายแบบ
เจสาย
เออของเจ๊ซ้ายก็มาเด้อจ้า
อืม
นี่ตัวนี้มีสื่อ
อืม
เจ๊ซ้ายตัวนี้
อ๋อบอกกล้วยมันเนี่ยกล้วยมุนเนี่ย
อุ้ยมีขนมอีก ให้เล็กน้อยสิที่กิน
ขนม
ผาปิดปากก็มาอีก
ติดปาก
เออฝาปิดปากเพื่อกระสิชื่อให้
ตัวนั้นเขาใช้สิเป็นเครื่องของปลาแซงเด้อตัวน่ะ โอ้ยเด้นี่ อันนี้นะแกะเฉพาะของอันของซาซุยเนาะพี่น้องหรือว่าของครอบครัวเฮาส่วนของ
ปลาบึก
ส่วนของส่วนของคนอื่นเฮาบ่ได้อันน่ะดอกพอเห็นมัน
คือลายถุงแถของบ่า
ปลาบึกมีสี่ถุง
สิแกะ นี่ผานมขนาด
อ๋อ
ของร้อยของร้อย
โอ้ย อันนี้ของอีลอยอันนี้
อ๋อ ลอยคือลายปลายเลยลอยเนาะ นะของอีลอย
แป้เบียงง่ายเงึ้งแล้วตัวน่ะ
อ๋อของอีลอยนี่ก็เลย
ป้าโถยายเงิง
เอาเลย เออ
อืม
ใส่อันมืออัน
มันได้แป้เบียงเนี่ย
มือได้นี่
ไม่เงินของแกไม่ได้แทงดิสงสัยเป็นของมึงกันเนี่ย
เอาปลาแซงมาขายมึงดูของเจ้านั่น
ปลาแซง
มานั่งขายอยู่ค่ะ
มะนาง
นี่มานั่งขายอยู่นี่มา
อืม
เป็นบ้าบ่อายหัดกล้อง มานั่งขายมึงดูอ้าวในห้องยายเงิงอัน
อายแล้วเนาะ
อันห้องอันนี้ก็บ่มีซื้ออันนี้ก็
โอ้ มาซ่าของกินขนมมวยซ่าเขาน่ะ
คือขนม โทษลูกสาวนี่เนาะ
โอ้โห
ได้ไหม
จะมาให้แม่นุ่งงามแท้เนาะนี่
เบิ่งก่อน
โอ้ อันนี้นะเฮาสิเฮาสิใส่นอนอันนี้นะ
แม่ชุดนอนผู้ใหญ่ภาพบ่ล่ะ
โอ้ยคือมาสร้างเว้าแท้
สุดคุ้ม
โอ้เฮาสิมาใส่นอนเด้อตัวนี้เด้อว่าได้ก็ว่าเด้อ
บ่ได้แม่นขนมได้นี่นะเจ้าแม่นยัง
นี่
ห้องน้ำไผว่า
ของของของ
บ่
ขนมจะเถื่อ
ของ
นี่เด้นี่นี่
ฟองน้ำของเด็กน้อย
สินง่าย
เออในห้องมีสินยายเงิงอันนี้
อืม
งามเลยเนาะ
อืม
อ้าโถยเรียกว่าโกยายแสงนะยายแสงเอ้ย
นะ
ป้าโถมีแต่โต๊ะคักๆป้าโถพี่น้องเอ้ย
พี่ของแซงอ่ะ เอารถของใหญ่ภาพบ่กูน่ะบ่กู
ปลาแสง เสือหน่อยจะขึ้นมีแต่โต๊ะคักๆแท้ปลาแสง
น่ะ ของผู้ใหญ่ภาพนี่นะ
แน่
เออ
คุณ
มันบ่แม่
โอ้แม่นว่าโอ้
ป้ามีแต่โต๊ะคักๆเสือหน่อยนะ
แสงจันทร์ เออตาโต มีแต่ห้อง
อันอันนี้นะ
โอ้เคยเป็นยาเลยของใหญ่เป็นเงินเลย
ในในช่วงเวลานี่ตัวนี้นะให้
ง่ายเงึ้งแล้วนี่
ยายเงิงบ่
อืม ย่านยายเงิงอันนี้ติ่งอะไร
อ่ะยายเงิง
ว่าของคุณภาพมันอยู่ไสวะ
อันนี้ห้องปัดแซงอยู่เลยเนี่ย
อืม อันนี้ก็ย่านห้องปัดแสงอันนี้ นุ่งอะไรนางอันนี้นี่นะ
เบิ่ง ซินซินอุ้ยส่งอันนี้ก็ห้องปัดแซงอะไรอันนี้ก็
อืม
อิหยังพอนะ
อ๋อมีหยังอะดิว
อุ้ย
อีกบ้างเขาอีแสงบ่จักอันนั้นก็ได้
ป้าแสง
นักช่วยเย่ไปเลย มันลาม
เด้นี่อันนี้ก็ห้องปัดแซงอยู่ได้นี่ก็ดิ
<laughs> ห้องป้าแสง อืม
อ๋ออีเด้ ว้ายพี่ของคุณภาพ
ยังยังกระแซง
โอ้แม่นนี่แหละ
เออ ห้องป้าแสง
โอ้โห ตัวน่ะ คอยดุงเด้อเด้อ
น้องไอ้แสง
ห้องป้าแสงอันนี้ก็
ว่าใหญ่เลยเนาะ
ดุง
มันบ่แม่นอันนั้นน่ะ
แม่นจงยินลูกเล่าแล้วว่ะ
เออ
แม่นบ่
เออแล้วค่ะ
อืม
อ๋อแสง
อืม
มันจะสินุ่งได้บ่
กูมีแต่ของกูเบิกคักเลย
คนตัวนี้
อืมบ่มี
ป้าแสง
ปล่อยตรงนี้
ตัวนี้เสือมากดอก
จ้า ป้าโทอ้าวนี่
นี่เด้ห้องพยาภาพกล้าแขอย่างดี
เออ
ไอ้
เออ
มันลมอยู่เนาะเอาเอาไว้ก่อน
เบิ่งจะก้อนของบ่าวใจและสีเขียว
พี่ห้องอีพ่อนะ
เอออันนี้
ป้
เว้ย
เออของพ่ออันนี้
าโทพ่อแล้ว
ของบ่าวใจน่ะสีเขียว
ก็สิแม่นครับว่ามาถอย
เออ คือสิแมนแล้ว
ไว้ซะ
เขามาก่อน
อืมสีเขียวเขียวแล้วอ่ะ
ว่าแล้วว่า
เอาไว้ลูกดู
อืม
เป็นของตัวเองมาโลดได้ตาตามาใส่โลด
น่ะอันนี้ของพ่อใหญ่พาม
เอออันนี้ก็ห้องพ่อใหญ่พามอันนี้ก็ดี
อืม
แม่นบ่คือน้อย
แค่หนุ่งสบาย
พอดีบ่ฮะ
แต่ว่า
อืม
เออ
นี่สินไม้เพเบียงเพิ่นว่าเพิ่นผากมาให้
โอ้
อืมเขาบอกใจแหละเนี่ยมันล้มกูดอกเนี่ย
อืม
ลมเลยเนี่ย
เป็นกันครับ
เออของห้องเจ้าอะไรอันนี้นะ
อืม เออเสือสีเขียวเขียว
เปิดพี่น้องคันแม่นแม่นตัวนี้คงจะภาพได้เต็มที่แล้ววันนี้ล่ะ
อ้าคือผักแค่พอโหถือใจแล้วดอกตัวนี้
อืม
อุ้ยหลายทงอีกเหมาะใจแล้วเนาะนี่
โอ้
ป้าขากปัญญัง
ลูกสาวกับผากไม่ถือใจแต่แต่เนาะนี่
อ่า
เพิ่นมากแค่ได้สูงนั่นนี่นะ
<laughs> อืม
นุ่งดูพอ
บ่
ปลาหมึก
ใส่สีแดงเลยหรือบ่
อันนี้พาอันนั้น
มันมาถึงใจค่ะขนมตัวนี้
เพิ่นซื้อมาให้ ขนมกันอยู่ในนี่แหละ
เออ
จนติงจนเปจนเป
ป้าผาปิดบากใจเอ้ยใจห้ามบริซื้ออีกต่อไปแล้ว
นี่พี่
เพิ่นผ่ามาบ้านให้ปลาแจ้งอันหนึ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งดูขนม นะบ่บ่เอากล่องมันนะมา
กอง
เออกล่องมา
อืม
มาจากสุกิโลโลภาบ่
อืม
มันมันต้องมีอะไรสักอย่าง
เออแมน
อืม
เอาลืมไปแหละ
มันเป็นกล่องใด
เดินทางอ่าผู้นั่นผู้นอน
มัน มันต้องเป็นกล่องอะไร
นอน
อืม
ค้นเข้าไป
โอเคอ่า
ป้าพอดีป่ะพอ
เออ
ป้าโทษจะเป็นพอดีกันเอากล้องจาดใส่ในใจ
อันนี้สิเป็นค่ากล่องแต่ว่า
นี่พี่น้อง
นึกบ่อยากล้มแอบ่เห็น
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ค่ากล้องพี่น้องเอ้ย
ไม่พอ
แม่นบ่
สี่ แมนสี่
มันอยู่ในไสอะน่ะ
ในถุงขนม
ให้ขนมนะเฮาหาไปเห็น
โอ้ยแสงจกเอาบอกบ่เห็น
ค่ากล้องสี่ร้อยบาทพี่น้องเพิ่นฝากมาในกล่องเนาะแต่ว่าถ้าซื้อเบาใจเป้านะสี่ร้อยห้าสิบ
ไม่ยังนางอัน
นั่นนี่เพิ่นใหายมาสี่ร้อยขอบคุณละลายเด้อคุณแม่เด้อ
มันติน
พอพอดีบ่ฮะ
อันนี้บ่โอวันตินเพิ่นว่าฝากมาให้
พอดีบ่ได้ใส่เสื้อแอล
เออ พอดีขากบ่ฮะ
อืม
อ่า
ตรงเลย
เหมาะใจเพิ่นนะฮะ
ยาได้บาดนี้
เด็กๆยังลูก
ไขยาเนี่ยนะอ่ะไข ไขไข
ต้องให้ตากินนะวะ
เพื่อเหลือ
ให้แล้วบ่ กินแล้วตา
เออแล้ว กินแล้ว
เบิ่งกูกินอาทิตย์ตัวจังนะ
กูกินเลย
ตัวผู้กินนี่เจ้ากินนะ
เด็กลูก
มันจะกิน
ว่าว่าคนนี้
มันจะกินแบบมันดำละ
ป้าถูกส่งไขอันนี้ มาให้ง่ายบ่จ้า
มันหวานพวกเลย
ฮะ
มันแซ่บทุกอันเลยพอ
นาง
มันชงหอยวะนั่นน่ะ
ว่าตัวผู้หญิงและผู้เฒ่าแล้วแม่ผู้หญิง
ผู้หญิงเอ้
ส่งผู้หญิงบ่
เจ้า
เอ้กูสิเอาอันนี้
อืม
อ่ะเนาะขาใหญ่ๆ
อ่ะยายเงิง ยายเงิงเอ้ย
หืม
ยาจ้ะนี่
เบิ่งสิไข ตาตัวอ่านเลยนาง
กินนะ
ว่าเนี่ยไรอันนี้ซิงเดืองบ่
โทษนะพ่อเอ้ย
อืม
นี่ท่าคือกันมหาหิง เอออันนี้นะยาหอม
เสลดพังพรไหนอ่ะ
ยาหอมอันนี้
น้ำมันเสลดพังพร
ยาหอมอันนี้ สองกล่อง นี่เด้
ของ
แพ้แล้วผา
อันนี้
ของอีร้อยของอี
เข้ามาให้อีลอย
นี่ว่า
ร้อย
เออ
ว่าหัวใจภาพยาวเลย
โอ้ไม่ได้แล้วอยากได้
ของของอีร้อย อันนี้ตะขาบนะ
วิขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องโอ้ยว่าอย่างพี่น้องรุ่นแล้วมัน <laughs> เว้าผิดแหละ
เนี่ย
โอ้ของอีร้อย ของ
เขาแยกดอก
ง่ายเงินก็ได้ สามสี่แนว
อ๋อเบื้องเบื้องอ่ะแกง
อืม
อืมอืม
เห็นบ่
เด็กลูก
หอม
เออเออมาเบื่อไว้ก่อน
อืมเอาเลย
แม่งบ่ท่าแบบนั้น
เพิ่นจะเอาเนี่ยเพิ่นหมักจะได้หอมหอมเพิ่นนะ
แล้วกระดมกันนะ
มันมาปะมันหอมบ่
อืม มันบ่ล้มไปจ้ะ
โอ้ยดมเบิ่งซื่อ
ไม่ได้ฮะ
อืม
อืมเพิ่นหมักอยู่ดอกนั่นนี่
เออ
ถือใจดอกเนาะ
เออพอถือใจพอใหญ่พามซ้ำอ่ะ
ตัวนั้นก็ซื้อเราได้สีแดง
เออเอาไปเลยแม่สีแดงกับสีเหลือง
ตาใจมึงจะโพดดอกพาย
สีแดงกับสีเหลือง
เอาคือบอกกันขอบคุณลูกขอบคุณเจ้า
เออเบิ่งแล้วล่ะกะ
เสร็จสิ้น
เออเบิ่งแล้วล่ะกะ
เฮ้ยถ้าตัวนี้บ่พอดีเจ้าให้เฮาซะเด้อเฮา
ขอบคุณนะแม่ ขอบใจ
เอาเลย
หุง
ลูกอะแม่
ขอบใจเด้อลูกเต้าเอ้ยได้เสือ
บ่เห็น
นาง
บ่เห็น
งามเลย
ลงนางลงบ่เห็นเห็นแต่
คำว่านั่งลง
อ้าวมันนุ่งเสือ
ใส่ชุดก่อน
สิใส่ครบสุด
ไปเลยไปคน
โตว่าที่สิใส่แป้นเพื่อนดีเลย
อ่ะ อันนี้ห้องห้องย่ายเงินกันได้ซ้ำได้ได้เต็มสุดเนาะ
อืม
อ่ะขอขอบใจลูกหลายๆเด้อให้ลูกหมันลูกยืนเด้อสุขภาพเข้มีแข็ง
อ่ะสบายด ลูกเต้าหวานเนี่ย
ให้อยู่เย็น
อยู่ดี
ลูกสาว
เป็นสุขคือจะได้ก็ให้ได้สมความมุ่งมา่
มีแห้งเด้อลูกสาวเอ้ย
บอกทีละคน
ปรารถนาเด้อลูกเด้อ
เออให้แม่เจ้าให้พร
คืออยากได้เงินก็ให้ได้เงินอยากได้ทองก็ให้ได้ทองให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกให้
สีเขียวของหลัดบ่
อืม
เรื่องร่ำรวยร่ำรวย
อันนี้ของลูกคอย
ให้
อันนี้ก็ของลูกคอย
ให้เป็นเศรษฐีมีมั่งเด้อลูกเด้อ อืมลูกสาวลูกสาวกกได้นี่
ทาง
เบิ่ง
ทาง
กรุงเทพ
น้องอีรอยนี่
กรุงเทพพูนเปิดผากมาให้
ประกันแก่แล้ว
เบิ่งเขาอ้อมอีลอยเนี่ย
แพร่เบียงแพร่เบอะมีเบิด
มันแม่นบ่
ไปอีร้อยจะบอกหำแหละ
เออยาหอมกับสองกอง
หากว่าเอาไปซื่อๆเหรอพี่น้องเอ้ย
พอดีดอก
หารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิได้
ยา
อุ้ยมีกลางมันด้วยมันเป็นกลาง
น้ำมันยังเลยอันนี้
อืม
โอ้
อันนี้แหละบัดตุ่มบัดมันออกมาใหม่
มีของลูกนะพี่น้อง
บัดนี้เฮ็ดอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเอาไป กินแบบว่าเสียบเออเสียบแล้วอุ่นเอา
เซน้ำบ่
อ้าวมานั่งขอบคุณนะแม่เพิ่นจะไปแก้เสือ
น้ำอุ่นออกมาดิ น้ำอุ่น
เอ้าขอบคุณละเด้แล้วเลย
อีกแน่
ฮอดว่ะ
นี่หลาหน่อย
นิ่มค่ะแค่เนาะ
หืม
แพ้นั่นล่ะ
โอ้ยนิ่มอ่อนนิ่ม
ผ้าแพ้เล็กน้อยล่ะ
อืม
อืม เอาเอาออกแล้วเอาเขาเองเจ้าเด้อ เขาบ่เป็นได้หมากลางหน่อย
เจ็ด
เอาขอไปส่งคืนกันละ
เอาเอานุ่มเนาะ
จักพื้นนะ
ท้องพื้นหนึ่ง
นี่ยังแน่เลยแสงกวน
โอวันติน
นี่ยังบอดแถวนี่
โอวันติน กะสิมีหยังอัน
บ่ได้ข้อพ่อกองดนตื่นเต้นในจักหน่อยพี่น้อง
อืมหาครอบนะแม่นาง
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ครอบใจแม่เลยแม่บัดนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ทางกรุงเทพเนาะที่ฝากของมาต้อนรับร้านเนาะ
สี่สาม
มีทั้งของร้านแล้วก็ของยาย Ngơng
อืม
ของพ่อใหญ่พามของป้าแสงเนาะครบสูตรเลย
อันนี้ของไผกันแน่นะเบิ่ง
ป้า
เดี๋ยวลองใส่เบิ่ง
น้ำก็ขนม
จะใส่ก็ได้
นี่แต่เสือยืดเลยนะ
มันมีแต่ของดีทั้งนั้นเลย
อืม
เออมีแต่ของดีๆล่ะ
โอ้ย มันลมมีพอไปเลยถูกมันยืด
เออมันยืด
มันพอ
เอ๊ะแอลมันเหยืด
เออเนี่ยมันยืด
ลองเบิ่งดู
ลองดูว่า โอ้ยืดว่าสองข้าง
แอลมัน
เฮ้ย สิบเอ็ด
ขักเนื้อตัวนี้
ขอบใจป้า
ตัว
มันอ่อน
แม่ลูก
ก่อนสิบสองสาม
ขอบคุณเด้อคุณป้า
นี่นะบอกเป็น เออผมก็ว่าว่าขอบคุณเด้อคุณป้าแล้ว
ขอบคุณเด้อคุณป้าอะไรเนี่ย
ความเดียวกับพ่อกับนกแต่เพิ่น
อืม เว้ยอืม
ที่พาเครื่องมาให้น้องให้นุ่ง
ให้ลูกให้หลานกัน
ให้ลูกให้หลาน
บ่เป็นน้องลี่อยู่ทางหลังผู้นั้นหน้าแดงปะแล่นอยู่พี่น้อง
<laughs>
ดึกลอยถุงพอแล้ว
เอวมันหั่นเด้กระจกเบิ้งเหรอ
ได้อยู่แอลมันยืด
มันพอดี
อืมเอวยืด
เงิน
ขาก็ยังหัวล้มหมดจัง
กระจกเบิ้ง เจืออันพวกญี่ปุ่น ส่งพวกญี่ปุ่น
สุดห้องแห้งเหรอเว้ย นั่นเป็นสีดำแห่งขังเนาะ
อืมปีน่ะก็ฝากคือกัน
อืม
ปลาอันนี้ปลาปลาหัวขาดอันนี้
เออปลาคอ
ปลาขออะไรยาย
หัวขาด
อันนี้ปลาหมึก
อืม
อ่ะ
ปลาหมึกมีจะแพ็คยาย
มีสาม ดิอืม
มีสามแพ็ค โอ้มีแต่ละรุ่นเนาะ
เออ
โอ้ปลาหมึก ปลาหมึกก็สามแพ็คหนึ่ง
อืม สี่เทิงปลาคอ
แบบ แค่ไหมเนี่ย
อืมแพ็ค
ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อที่ฝากมาเนาะก็ตื่นเต้นแหน่บ่ได้เปิดกล่องแต่โดนแล้ว
อืม
นานๆที่จะได้เจอเนาะ
เป็นพอปีบ่
ตื่นเต้นแห้ง
เป็นพอปีบ่
มันก็ก็เลยม่วนแหน่เนาะ ตื่นทั้งตื่นเต้นทั้งม่วนพร้อม
อืม <laughs>
โอ้ยแม่นลี ลมเลย
กระล้มหั่นแหละ
โอ้ยกระลมน่ะตัวมันยืดตัวน่ะ
อืม
มันยืดอืมขามัน
อืม น่ะ
ซ้ำเดียวแล้วฮะ
ขาก็
ขาก็สิพอ
อืม
สำคัญเนาะ
ดีแล้วครับ
อืม
อืม
ขาก็พอดีขาก็เด้
อ่าพี่น้องเราไล่ย้ายห่าง
อ่ะเกือบช่องโซ่เพ่ตัวเดียวเนาะ
เฮ้ย
เด้ตัวหนึ่ง
มันบ่ล้มต้องหมดแล้วเนาะ
เด้ตัวหนึ่งคันมันลมอันนี้ห้องหัวใจบ่
ห้องถ้าใจสี
รวมหมดพอ
โอ้
งามเลยตัว
เขียวๆเราเอา
<laughs> ห้องหัวใจเนาะตัวนี้เนาะคืองามแต่เฮ้ยลาคอสกาแขพุ่นนะ
อืมอืม แม่น
อ่าเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ทางกรุงเทพสำบายดีขอ
บุล้มตัวนะฮะ
ฮะ
ปิดคลิปสำนี้
บุล้มตัวนะฮะ
ไปแล้วพี่น้อง
ลองดูเนาะ
ว่าไป